ขนมปังแฮมชีสหอมๆ มีใครเคยทานบ้างคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ ตรงนี้ทำเป็นอาหารเช้าได้ง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาทำไม่เกิน 10 นาที วัตถุดิบทุกอย่างซื้อได้จาก 7-11 เลยค่ะ เริ่มจากขนมปังฟาร์มเฮาส์ตัดขอบนะคะ ตามด้วยแฮม ตรงนี้เป็นแฮมหมูนะคะ แล้วก็เป็นชีสแผ่นค่ะ ต้นทุนของขนมปัง วันนี้ทำทั้งหมดทั้งแถวเลยนะคะ ก็จะอยู่จะได้ที่ 4 คู่นะคะ ต้นทุน 27 บาท แฮม 1 ห่อมี 4 แผ่นพอดีนะคะ ก็ต้นทุนอยู่ที่ 50 บาท ส่วนชีสก็เฉลี่ยแล้วแผ่นหนึ่งก็ประมาณ 9 บาทนะคะ ก็ทั้งใช้ขนมปังทั้งแถวเลยจะได้ที่ 4 คู่แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตอกไข่ไก่ 2 ฟองลงในชามนะคะ แล้วก็ตวงนมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนกลาง ช้อนกลางใช้ช้อนกลางที่ใช้ทานข้าวได้เลยนะคะ ตรงนี้ต้นทุนไข่ก็ 2 ใบก็ไม่เกิน 8 บาทนะคะ นมก็ไม่น่าจะเกิน 5 บาทค่ะ ทุกอย่างหาซื้อได้ใน 7-11 เลยนะคะ จากนั้นก็ตีไข่กับนมข้นค่ะ ตีแบบเดียวกับตีไข่เจียวเลยค่ะ จากนั้นย้ายมาที่เตาค่ะ เอากระทะขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ตักเนยสดใส่ลงไป ตรงนี้ถ้าใครชอบให้ออกรสเค็มหน่อยก็ใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ ใครไม่ชอบก็ใส่เป็นเนยสดรสจืดค่ะ แล้วเราก็เอาขนมปังที่เราเตรียมไว้คู่นึง เอามาจุ่มลงในไข่ไก่นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็เอาวางนาบลงบนกระทะเลยค่ะ ตรงนี้วางไปสักพักหนึ่งจนให้ด้านล่างเป็นสีเหลือง เข้มๆหน่อยนะคะ ให้หอมๆ มีกลิ่นหอมของเนยค่ะ แล้วค่อยพลิกกลับด้านค่ะ พอเหลืองได้ที่เราก็พลิกกลับด้านนะคะ รอให้อีกด้านหนึ่งสีเหลืองหอมเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้ง 4 คู่ค่ะ ถ้าบางชิ้นเราเห็นว่าตรงขอบมันเหมือนไข่จะยังแฉะๆยังไม่ค่อยสุกดี ก็จับตั้งขึ้น ดูสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ ตั้งไฟสักแป๊บหนึ่งก็จะสุกทั่วกันนะคะ เอาขึ้นมาแล้วเราก็มาตัดแบ่งครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ร้อนๆหอมๆเลยค่ะ อร่อยมากๆ เป็นอาหารเช้าที่ดีเลยนะคะ ใช้เวลาทำไม่เกิน 10 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ ตรงนี้คิดต้นทุนเฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่ชิ้นละ 17.50 บาท นะคะ เผื่อว่าใครจะไปทำขายนะคะ ขายในราคาชิ้นละ 22 หรือ 25 บาทนี้ได้เลยค่ะ ถ้าขายคู่กับแซนด์วิชหรือ อาหารเช้าเนี่ยค่ะ จะลงตัวมากๆเลยค่ะ